ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ รวบโจรพ่อลูกอ่อนตระเวนงัดตู้หยอดเหรียญอ้างตกงานเพราะมีคดีติดตัวต้องหาเงินซื้อนมลูก ชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ดจับกุมผู้ต้องหาในข้อหาลักทรัพย์เวลากลางคืนโดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์นั้นใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปและเพื่อให้พ้นการจับกุมทั้งนี้สืบเนื่องมาจากนางสุภาวดีทับทิมธงชัยเข้าแจ้งความถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์จอดหน้าร้านเวลาประมาณ 4:45 น.เดินเข้ามาในร้านใช้อุปกรณ์กรรไกรตัดเหล็กตัดกุญแจคล้องตู้ซักผ้าหยอดเหรียญขาดออกจากกันขโมยเงินที่อยู่ในตู้หลบหนีไปผู้ต้องหาสารภาพว่าตกงานมีคดีบัญชีม้าเงินไม่พอใช้จึงลงมือก่อเหตุประมาณ 5-6 ครั้งนำเงินไปจ่ายค่าเทอมค่านมลูกเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอยากจะขอโทษผู้เสียหายรู้สึกผิดพอโดนดำเนินคดีก็ต้องให้พ่อเป็นคนเลี้ยงลูกแทนสงสารลูกหากพ้นโทษจะไม่ทำอีก คุณตาวัย 72 ปีหลั่งน้ำตาปลื้มได้บ้านหลังใหม่เพื่อลูกหลานช่วงชีวิตบั้นท้ายโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้มอบบ้านตามโครงการก่อสร้างซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนายกำพลสิริรัตนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรามอบบ้านและอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็นตามโครงการก่อสร้างและปรับปรุงซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและราษฎรยากจนมีบ้านพักอาศัยที่มั่นคงแข็งแรงมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและราษฎรยากจนนายกำพลกล่าวขอบคุณนายอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือในการดำเนินโครงการนอกจากนี้ยังมีการมอบบ้านที่ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมให้กับผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่อีกจำนวน 5 ครัวเรือน เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนำทีมอาสาสมัครและเครือข่ายอาสาสมัครลงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่หลังประสบอุทกภัยมีชาวบ้านผู้ป่วยติดเตียงติดค้างอยู่ภายในบ้านจำนวนมากที่ไม่สามารถออกมาได้อาหารน้ำดื่มก็เริ่มหมดเพราะกักตุนไว้ไม่ทันบางจุดท่วมมิดหลังคาระดับน้ำสูง 5-7 เมตรต้องอพยพกันอย่างเร่งด่วนโดยช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก็ได้ใช้เรือท้องแบนที่บรรจุอาหารปรุงสุกน้ำดื่มไปมอบให้กับชาวบ้านบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นพบว่ามีหลายคนยังไม่ได้ทานข้าวตั้งแต่เช้าบางคนไม่ได้ทานตั้งแต่น้ำท่วมโดยลงพื้นที่จุดชุมชนเชตวันซึ่งเป็นชุมชนใหญ่ที่มีกว่า 400 ครัวเรือนจุดนี้มีชาวบ้านร้องขอความช่วยเหลือมาจำนวนมากโดยชาวบ้านต้องอาศัยจุดเทียนเพื่อให้แสงสว่างระดับน้ำยังคงท่วมสูงทีมอาสาต้องลอยคอใช้เชือกไต่นำข้าวกล่องน้ำดื่มขนม ส่งให้กับชาวบ้านที่อยู่ชั้น2 ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาในบางช่วง และต้องพยายามเข้าไปช่วยเหลือให้ได้มากที่สุด มีเด็กเล็กป่วยไข้สูง ผู้ปกครองติดต่อขอความช่วยเหลือพาส่งโรงพยาบาล ทีมอาสาจึงต้องเดินทางเข้าไป สแตนบายรถเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงโดยด่วน รวมไปถึงยังมีคุณยายวัย 80 กว่าปี ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานไม่ได้ทานข้าวมา2วัน ทันทีที่เห็นเจ้าหน้าที่คุณยายร้องไห้ด้วยความดีใจ บอกว่าอยากจะออกไปอยู่ข้างนอก เพราะปลอดภัยกว่าอยู่ที่นี่ ไม่มีใครเข้ามาถึงเพราะอยู่ลึก ขณะที่จังหวัดน่านเมื่อช่วงเช้า น้ำในเขตอำเภอภูเพียงและเขตเทศบาลเมืองน่านลดลง ทหารพรานจากกรมทหารพรานที่ 32 ออกให้ความช่วยเหลือฟื้นฟู ทำความสะอาดบ้านเรือนและถนน ที่หมู่บ้านท่าล้อ ตำบลทรายแก้ว อำเภอภูเพียง ขณะเดียวกัน ช่วงบ่ายวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาที่จังหวัดน่าน เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัย ให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองน่านและอำเภอภูเพียงด้วย นายชนสิทธิ์ยอดฉิมเลขาสสวุฒินันท์บุญชู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 4 จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมทั้งผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงชาวบ้านและผู้ประกอบการในพื้นที่ หารือโครงการก่อสร้างถนนสป4002 ที่อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบทั้งในด้านเสียง แรงสั่นสะเทือน ฝุ่นควัน และอุบัติเหตุ ในระหว่างการดำเนินงาน โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญในการให้วิศวกรของโครงการแสดงแผนที่ตำแหน่งที่ชัดเจนของการวางเครื่องจักรในแต่ละจุด ไฟส่องสว่าง เพื่อประเมินผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอย่างรอบด้าน ชาวบ้านแสดงความกังวลว่าหากไม่มีการประสานงานที่ดี โครงการนี้อาจทำให้เกิดปัญหาทับซ้อนของแต่ละหน่วยงานในโครงการขยายถนนสป4002 ที่กำลังดำเนินอยู่ และอาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชุมชน อยากเสนอแนวทางให้ทั้ง 4 หน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพได้รับรู้ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการดำเนินโครงการ และลดผลกระทบต่อประชาชนให้น้อยที่สุด จึงอยากจะเชิญชวนประชาชนในพื้นที่มาร่วมประชุมรับฟังในวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ที่สถาบันสารศาสตร์เทคโนโลยีสุวรรณภูมิ ตำบลบางพลีใหญ่ จังหวัดสมุทรปราการ คุณชิเงโตะ อูอาสะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยาม GS แบตเตอรี่จำกัด และนายเจษฎาเจียมพันทอง กรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม GS แบตเตอรี่จำกัด เปิดกิจกรรมสัปดาห์แห่งความปลอดภัย สิ่งแวดล้อมและพลังงานประจำปี 2567 พร้อมมอบทุนการศึกษาให้แก่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ เพื่อปลูกฝังให้พนักงานทุกคนมีจิตสำนึก มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความปลอดภัย เป็นการรณรงค์ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ สร้างจิตสำนึกความปลอดภัย โดยให้พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมในงานความปลอดภัย และเล็งเห็นความสำคัญในการร่วมมือร่วมใจกัน ลดการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน และเป็นการขับเคลื่อนงานความปลอดภัยขององค์กร โดยการสร้างองค์ความรู้และสร้างกระบวนการ เพื่อให้เกิดการปฏิบัติด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัย เป็นนิสัยก่อให้เกิดวัฒนธรรมความปลอดภัย เพื่อมุ่งสู่การจัดการสิ่งแวดล้อมความปลอดภัย และอาชีวอนามัยสู่ความเป็นเลิศขององค์กร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณโซนกลางสระมรกตซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่างอาคารสุริยันที่ใช้เป็นห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎร เชื่อมกับทางเดินชั้น 3 ซึ่งเป็นโซนห้องทำงานของสสและประธานคณะกรรมาธิการต่างๆ คนงานของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง 3 คนขึ้นนั่งร้านเหล็ก เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมผนังอิฐด้านนอกอาคาร บริเวณช่วงรอยต่อที่เป็นไม้ตะเคียนทองกับอิฐแดง ซึ่งสูงประมาณชั้น 3 โดยบริเวณดังกล่าวอยู่ติดกับสวนหย่อม ตรงข้ามห้องผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภา ระหว่างที่ช่างกำลังซ่อมแซมผนังอิฐที่มีอาการบวมน้ำและแอ่นออกมาจากแนวอาคาร ได้เกิดเหตุระทึก เมื่อแนวกำแพงอิฐยาวประมาณ 3 เมตร สูงราว 1.2 เมตร พังลงมากระแทกกับนั่งร้าน ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายอาคารก็ได้เข้ามาตรวจสอบ และตักเตือนว่าซ่อมแซมอาคาร เหตุใดไม่ใส่อุปกรณ์หมวกนิรภัย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย ศาสตราจารย์ดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และนางสาวปุณศิริปุญญเกียรติกรรมการบริหารพรรคให้การต้อนรับคณะผู้แทนจากสภาเสรีภาพและประชาธิปไตยแห่งเอเชียที่เดินทางมาเยี่ยมสำนักงานใหญ่พรรคประชาธิปัตย์โดยดร.สุชัชวีระบุว่าการพบปะในวันนี้ถือเป็นเรื่องดีที่จะมีการแลกเปลี่ยนความเห็นทางการเมืองร่วมกันต่อไปในอนาคตขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เองได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานร่วม 80 ปีมีการสั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานและส่งผ่านรุ่นต่อรุ่นมาจนถึงทุกวันนี้นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยถึงแผนการทำงานของพรรคว่าจะมีการเตรียมยกระดับการเป็นสถาบันทางการเมืองด้วยการได้เริ่มโครงการหลักสูตรผู้บริหารการเมืองเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงไปสู่การเมืองที่สุจริตสำหรับคนรุ่นใหม่ซึ่งโครงการนี้คาดว่าจะเริ่มในช่วงเดือนตุลาคมสำหรับการพบปะในวันนี้ได้มีการสอบถามเกี่ยวกับการเข้าร่วมรัฐบาลในครั้งนี้ซึ่งดร.สุชัชวีกล่าวว่าไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะมีโอกาสได้เข้าร่วมหรือไม่ก็ตามพรรคก็มีขั้นตอนในการพิจารณาซึ่งจะมีการนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคและสสต่อไปการที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของจึงต้องรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านเพราะทุกเสียงล้วนสะท้อนถึงความรักความหวังดีต่อพรรคทั้งสิ้น กรณีเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานผลิตสีและทินเนอร์ภายในซอยบางกระดี่ 8 โดยเพลิงได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วและมีเสียงระเบิดอยู่เป็นระยะเจ้าหน้าที่ต้องใช้รถดับเพลิงนับ10คันเข้าฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาช่วงเช้าก็ได้มีเจ้าหน้าที่ของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพยังคงฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ยังคงมีอยู่ในบางจุดเจ้าหน้าที่ต้องขอรถเข้ามาเปิดหลังคาโกดังผสมสีที่ยังมีกลุ่มควันและแสงเพลิงเกิดขึ้นอยู่ส่วนการสอบสวนยังคงต้องรอเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทำการดับเพลิงให้เสร็จสิ้นและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจะเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง สูงวัยมัดรวมเกือบหมื่นปี สวมชุดครุยรับปริญญาโครงการสูงวัยหัวใจแกร่ง บอกไม่เคยคิดชีวิตนี้จะมีภาพสุดตรึงใจ โดยนายกบุญนาคพรพจนามาศนายกอบต.คลองตะเกา มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ที่ผ่านการอบรมโครงการสูงวัยหัวใจแกร่งรุ่นที่ 1 โดยมีการกล่าวชื่นชมยินดีกับผู้สูงวัยที่ผ่านการอบรม จากการที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองตะเกาได้มีการสนับสนุนงบประมาณในการจัดโครงการสูงวัยหัวใจแกร่ง เนื่องจากผู้สูงอายุภายในตำบลมีจำนวนกว่า 100 คน ถ้าจับอายุมัดรวมกันก็เกือบหมื่นปี เพราะผู้สูงวัยที่เข้าร่วมโครงการจะมีอายุส่วนใหญ่ 70 ปีขึ้นไปจนถึงกว่า 80 ปี ผู้สูงวัยต่างยิ้มแย้ม แต่งหน้าทาปาก มวยผมสวยงาม ที่สำคัญทุกคนสวมชุดครุย พิธีจัดขึ้นเสมือนขึ้นรับปริญญาที่ยิ่งใหญ่ คุณย่าคุณยายบางท่านไม่ต้องกลัวจะล้ม เพราะมีเจ้าหน้าที่คอยประคอง หลังพิธีรับมอบเสร็จก็มีการถ่ายรูปหมู่ บันทึกความงดงาม ซึ่งทางผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามคุณยายวัย 80 กว่าปี ที่ใบหน้านวลผ่องมีออร่าปากแดงบอกว่าวันนี้สวยเลย คุณย่าบอกว่าสมัยสาวๆฉันก็สวยนะ พร้อมยิ้มหัวเราะน่ารัก ส่วนคุณยายอีกท่านตัวเล็กดูน่ารักก็บอกว่าไม่ดื้อค่ะ ตลอดระยะเวลาที่เข้าร่วมโครงการสูงวัยหัวใจแกร่งรุ่นที่ 1 ดีใจตื้นตันเป็นอย่างมาก ไม่เคยคิดว่าชีวิตจะได้สวมชุดครุย ที่สำคัญทำให้ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเชื่อมความสัมพันธ์กับผู้สูงวัยด้วยกัน ที่เข้ารับการอบรม งดงามแห่งเพื่อน มุ่งเน้นให้ผู้สูงวัยรู้สึกว่าตนยังมีความสำคัญไม่เหงา
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ